ปลาทับทิมบ่อใหญ่นะทุกคน เราเอามาเลี้ยงตั้งแต่วันที่15นี้23เราเลี้ยงได้8วันแล้ว ไซส์ใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะคะ2นิ้วกันแล้ว เรามายังไซส์เล็กๆอยู่เลย บ่อนี้เราให้อาหารโปรตีนสูงนะคะ 42% นะคะ เราอยากเร่งให้มันโตไวๆภายในเดือน2เดือนแรกนะคะ เราก็เลยเน้นอาหารโปรตีนสูงให้มันกินเลยนี่ค่ะ ตัวสวยๆอ่ะ สวยมาก เห็นไหม เนี่ยอ้วนมากเลยนะ เอ้าได้ตัวน้อยแท้ไม่อ้วนไม่อ้วน จับผิดจับผิดเอาตัวอ้วนๆให้ดู นี่ ปลาของลิลลี่อะทุกคน บ่อนี้โตขึ้นมานี่14ตันเลยนะคะ โอ้แต่ละคนท้อง แต่ละตัวนี่ท้องป่องมากแล้วนะ ยังไม่อิ่มกันเลยนะ เนี่ยปลาของลิลลี่อะทุกคน เอากินเลย อันนี้เราให้ มื้อละ2กิโลนะคะ มันยังไม่อิ่ม กินจุมาก